ก้อยสับใส่ตับใส่เสือนะครับ ตำบักงามเลยเนี่ย ใส่ทุกอย่างเพิ่นว่า จัดแต่เช้าเลย นี่ ประมาณนี้นะครับ แซ่บๆ อากาศเย็นๆ ตอนเช้า หาแนวแก้คาว จัดไปเด้อครับพี่น้องเอ้ย แนวสิแซ่บ เสือ เห็นว่ากระไดกะ คันถืกคันเย็นหลายมันสิเป็นไข้เด้เนี่ย เนี่ย ไอ้เนี่ย งามอยู่ตอนเป็นไข้ งามอยู่เป็นไข้ ใส่เสือ แนวใดสิแซ่บเพิ่นว่าซอยลง ซอยลงเพิ่นว่า จัดให้เลยแล้ว พี่น้อง อากาศละเย็นเย็น ของหวานนำเนาะ หวานเจี๊ยบเลยมื้อนี้ คือว่าพกดีมื้อช่วงนี้มีแต่มันในช่วงนี้ ปกติมันจะบ่ค่อยมีมัน มันจะแซ่บ ไป ลงครับ ลง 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 นี่นะครับ เลยนะครับ ไป ชูรส พริก ข้าวคั่ว น้ำปลา หวานเจี๊ยบ โอ้ย เอาลืมเอาตัวนี้ เอาตัวนี้กันนะ อีเพี้ย ต้มก่อนนะครับ ผักลงนะครับผม หอมแขก หอมรวม สะระแหน่ คนโคเลโคเลเลยครับ หน้าก็สิประมาณนี้ คันบ่ใส่เลือด นี่ เดี๋ยวเราจะใส่เลือดนะครับ เลือดต้องเขย่าก่อน ตีให้แดงๆ ฉ่ำๆ หน่อยนึง นี่ สีงามบ่ครับ ผักลงไปอีก ซ้ำเนี่ยคือว่าแล้วนะครับผม บ่ยุ่งยาก ไปครับ เรียบร้อยครับผม ใส่ถุง ครับผม ต้มไส้นะครับ ต้มไส้เพื่อเตรียมไว้ย่างนะครับผม โอ้ อันนี้ยังไงนะ ต้มฉับฉ่ายตีนไก่ครับผม นี่ ครัวใหญ่ ครัวใหญ่ครับ ต้มหม้อใหญ่นะครับ เบอร์ 32 ครัวใหญ่ครับ เฮ็ดกินข้าวเช้านะครับ อันนี้น้ำตกคอหมูนะครับผม อันนี้ต้มเครื่องใน จุๆ ล้นๆ เลยครับผม เบอร์ 40 ครับผม พื้นที่มันแคบก็เลยใส่หม้อน้อยนะครับ ถ้าจะอยากใส่หม้อใหญ่กว่านี้ก็นะครับผม แล้วมีหยังแหน่ ข้างใน ม้ามเฮาออกแล้ว ตัวเดียวเดียวเช่นเดิม เช่นเดิมครับ แซ่บคือเก่า ไปต้มเครื่องในงัว เครื่องในรวมนะครับนะ พวกเฟียง พวกไส้ พวกปอดนะครับผม ริ้ว ยังบ่เปื่อยปานใดครับผม ไปครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับผม ทีมงาน กระจกอลูมิเนียมครับผม มาสำหรับวัยรุ่นครับผม